ไหนโบ้ว่ารักแพรวไง
แม่ผมก็ต้องรักแพรวสิเพราะผม
ถ้าคนรักกัน เขาทำอย่างนี้เหรอ
ก็ผมผิดไปแล้วแม่ผม
วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์
ไปจับโทรศัพท์แล้วมีผู้ชายทักมาแล้วคุยกับเขาผมเลยบอกว่าคุยกันทำไมไม่พร้อมกันไปถ้าคุยกันตอบโต้กันอย่างเงี้ยมันก็จะไม่จบผมก็เลยว่าโมโหล้างมือว่าทำไมถึงไม่เลิกในเมื่อขอกันแล้วว่ากลับมาจะไม่มีเรื่องแบบนี้อีกแล้วผมบอกตบไป3-4 ทีนะไม่ได้บอกว่า2 ทีนะไม่ได้บอกไม่หมดก็คือว่าผมมีการต่อยโดนท้องโอเคผมยอมรับตบอะแล้วหัวมันกระแทกกับตรงขอบของเตียงอะแล้วแพลวอะมันก็เลยว่านิ่งลงมาแล้วก็เลยมีการชักเกร็งขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วผมก็นึกว่า แพลวแกล้งหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรผมก็เลยรอสักพักนึงให้ใจเย็นกันก่อนเปิดไฟแล้วจะเรียกกินข้าวแพลวอ่ะมันไม่มีมันเหมือนมันไม่หายใจแล้วอ่ะผมก็รู้แต่วันแรกแล้วหมอบอกว่าเขาโดนทำร้ายร่างกายมาหมอก็ถามผมว่ารู้ไหมใครทำร้ายร่างกายผมบอกผมเป็นคนทำ
ต่อยหรือกระทืบเอาจริงๆพี่อยากรู้
พี่ผมมารู้ผู้ชายต่อยก็คือต่อยผมเป็นนักมวยพี่ผมมารู้ไงว่าผม
เป็นนักมวย
มือหนักมา
เป็นนักมวย
อ๋อโบ้เป็นนักมวยโบ้รู้ตรงจุดถูกไหม
ครับพี่ผมก็เลยว่าโอเคผมยอมรับแต่กระทืบอ่ะผมไม่กระทืบเขาแน่นอนเพราะที่นอนอ่ะมันต่ำพี่มันในตรงเพดานอ่ะมันยืนไปหัวผมติดผมยืนไม่ได้อยู่แล้วพี่
ไม่มีผมก็บอกตั้งแต่วันแรก
นี่เหรอคนรักกัน ถ้าคนรักกันมันไม่แบบนี้ ก่อนจะคบกับแพรแม่บอกแล้วใช่ไหมแม่ขออย่างเดียว รักกันได้อย่าตีลูกแม่ ทะเลาะกันได้แม่บอกใช่ไหมถ้าเรื่องใหญ่ให้บอกแม่แม่บอกใช่ไหม ว่ารับปากกับแม่ใช่ไหม
แม่ผมก็นั่นแหละผมขอเข้ามารับผิดแม่
โบ้บอกรักลูกแม่ จะสร้างครอบครัวกับลูก แม่ใช่ไหม
ผมขอเข้ามาแม่แล้วกัน
แล้วยังมีแฟนเก่าของโบ้อีกหนึ่งคนบอกเขาเองก็เคยถูกโบ้เนี่ยกระทำแบบนี้เหมือนกันจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด
นี่เป็นผู้เสียหายอีกคนหนึ่งนะคะที่ถูกนายโบ้ทั้งตบทั้งต่อยเตะแล้วก็กระทืบด้วยถ้าพูดอะไรไม่ถูกหูไม่ถูกใจตามที่โบ้ต้องการก็จะถูกทำร้ายร่างกายตลอดตัวเธอรู้จักกับโบ้ผ่านทาง TikTok เมื่อมกราคมปี 66 คบกันได้ประมาณ 3 เดือนมีนาคม 66 โบ้มาขอจดทะเบียนด้วยอ้างบอกว่าอยากจะหยุดอยู่ที่เธอคนเดียวอยากสร้างครอบครัวเธอตัดสินใจจดทะเบียนด้วยแม้จะถูกทำร้ายร่างกายตลอดเหตุผลหนึ่งก็เป็นเพราะว่ากลัวว่าจะถูกทำร้ายด้วยถ้าไม่ยอมจดทะเบียนแล้วที่ไม่ได้หนีเพราะว่ากลัวครอบครัวเดือดร้อนโบ้เองเคยขู่แล้วก็เล่าให้เขาฟังว่าเคยทำร้ายผู้หญิงคนอื่นระหว่างที่อยู่ด้วยกันโบ้ไม่ยอมให้เธอไปไหนไม่ให้คลาดสายตาต้องอยู่ด้วยกันตลอดไม่ให้ตนทำงานเวลาอยู่ในห้องด้วยกันเคยเอาโซ่มาล่ามขาติดกับขาของเขาไว้ด้วยเวลาจะเข้าห้องน้ำก็ถอดโซ่ที่ขาเขาออกเธอต้องลากโซ่เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วต้องเปิดประตูห้องน้ำทิ้งเอาไว้โบ้จะล่ามโซ่ติดกัน แล้วก็ติดแบบนี้ข้ามวันข้ามคืนวันไหนที่อารมณ์ดีถึงจะปล่อยโซ่แล้วก็ยังบอกด้วยว่าโบ้มีพฤติกรรมติดพนันออนไลน์ด้วย
เรารู้จักเขาได้ยังไงครับ
ทาง TikTok ค่ะ ก็บีบคอ
ทำร้ายเราตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
6 โมงค่ะ6 โมงที่มาที่ห้องค่ะยัน4 ทุ่ม
6 โมงเช้าหรือเย็น
ไม่เย็นเขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย ไปทำผู้หญิงที่ตะปีนหนีนี่แหละค่ะ ก็เลยกลัว แล้วก็ไม่อยากให้เขาไปที่บ้านเพราะว่ากลัวพ่อแม่เดือดร้อน
น้องครับตอนที่เราหนีออกมาเนี่ยโดนล่ามโซ่อะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เกือบค่ะเกือบโดนเพราะว่าเขาก็ช่วงเวลาที่เขาก้มลง
ครับน้อง
เอาโซ่กับโถส้วมอะค่ะ
อ่า
ก้มแล้วก็วิ่งมาเลย